จะขึ้น ด้านบน มิซิมาอ่างน้ำเทวดา อ่างน้ำตกเทวดาศักดิ์สิทธิ์ นี่นำมา นำมาล้างมือ เพื่อความเป็นสิริมงคลล้างมือ
อันนี้คือน้ำ
อืมอ่า ก่อนขึ้นไปกราบนมัสการ เอามาล้างมือกันเด้อพี่น้อง ตอนเราจะขึ้นไปหา นมัสการหลวงปู่สวงด้านบนเนาะเราก็จะต้องมาล้างมือ ให้สะอาด
เย็น
มา
อืมหมดความเจ็บอย่าได้ความใส่มีอะไรนะ
เป็นจั่งใดเนาะ สาธุ ความเชื่อให้ได้ความใส่อย่าให้มี
ขอให้มีแต่เงินไหลนองทองไหลมา
ขอให้ เอฟ ซี บ่ต้องสาวจอยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านกะ มีแต่ความสุขกายสบายใจพี่น้องมื้อนี้สาวจอยได้มาทำบุญทำ มาหอดจอดถึง
ขึ้นไปเลย เอา เอาต้อมล่างหดน้ำเลย ทำล่างต่อไป
บ้านแต่ก็เปิด
ขึ้นไปเฮา เฮาก็จะขึ้นไป นมัสการหลวงปู่สวง
จนมาจากที
ห้ามเข้านุ่งสั้น ถอดหมวก มาใส่สั้นๆบ่ได้มาอ้อบ่ได้ใส่สั้น หมดแล้วท่านผู้ชมนี่สรีระหลวงปู่สวง นี่นมัสการ
ใส่ได้บ่
เราต้องไปบูชาข้างนอกออกมาคุณไปบูชาขันข้างนอก
อ๋อ
ฮะ นมัสการหลวงปู่สวงคำนมัสการ
การโอสวง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหัง นะโมโพสโพมหาคุโมมหิโกมหา ลาโภ มหาลาโภอะหังปูเชมิสติลาโภนิ รันตรัง พุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์อริยะองค์สวง สัมมาปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิส วาสุ จุติมหา บันดาลสัจจะประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ นะครับสารีระสังขารหลวงปู่สวง นะเราก็จะเดิน วนสามรอบ อืม เราก็ได้ไหว้เสร็จแล้วเราก็ได้เดินทางออกมัน อ่ะ ไป
เออ เออก็ปิด
จะย่างอ้อมอีกรอบหนึ่งครับ เป็น อ้อม เจดีย์ สรีระสังขาร หลวงปู่สวง เป็นจั่งใดนาง
งามแฮงข้างในอ่ะ ข้างในงามงาม เป็นจั่งใด อันนี้เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
อันนี้ก็คือมาแก้บนเด้ หลวงปู่สวงนี่เพิ่นมักไก่ชน มักเลี้ยงไก่ชน ก็เลยจะเอาไก่ชนนี่ล่ะมาเป็นการแก้บน หรือผู้ใดแบบว่าบนไว้หยังไว้ก็สิเอาไก่น่ะมาแก้บน เข้าใจความหมายเนาะ
สุดท้าย
ย่างวนอีกสองรอบ เลี้ยวไปหม้องใดก็จะมีชุดละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ปกตินี่คนจะหลายแรง
โอ้สวยมากเนาะไปอยู่ใกล้ๆ
อืม ลองไปเสิร์ชเบิ่งข้อมูลเด้อ เทวดาเดินดิน หลวงปู่สวง เป็นเกจิอาจารย์ดัง แล้วเป็นหยังจั่งที่อยู่บ้านอ้ายตอนที่จื่อได้บ่ตอนที่เห็นว่าเขาเว้าที่พาไปนั่นนะ เป็นหยังคือต้องอยากให้แต่อ้ายน่ะไปเฮ็ดพิธีนำเพิ่น ตอนที่ว่าตอนอ้ายอยู่บ้านฮอ ก็เพิ่นก็บวชเป็นแบบหลวงปู่สวงหั้นล่ะ เห็นบ่ก่อนเลาสิไปบิณฑบาตเลาก็จุดธูปไว้อยู่ใต้ต้นโพธิ์ ห้ามให้ธูปห้ามให้เทียนดับเนาะ เทียนก็บ่ดับ ลมแรงใดก็บ่ดับ อืม ป่ะ เราก็จะได้ลงเลยเนาะ มันสิครบสามรอบเลยบ่
จักรอบละ
อันนี้สอง
ยังรอบเดียว
เดี๋ยว
อันนั้นสาม
รอบหนึ่ง สาม อันนี้เราได้สองว่ะ
หาได้สองยังรอบ
รอบหนึ่ง
เทินแล้วก็สามแล้ว
อันนั้นก็สายล่อฟ้าอยู่ด้านบน เป็นจั่งใดน้องจอย ดีใจสมกับการเดินทางมาไกลบ่
ดีใจ แม่น สมกับที่การเดินทางไกลพี่น้อง แต่ว่ามันมาฮอดแล้วก็คุ้มแบบคุ้มญ้อนหยังที่ว่าหนึ่งก็เข้ามาแล้วอะ มันเฮ็ดให้มีความสุขสบายใจขึ้น แบบคือว่าล่ะ เฮ็ดให้จิตใจสงบเนาะพี่น้องเนาะ
ก็คืออยู่ที่ลาวเราก็ไปมาแล้วเนาะ เอ้อ เราก็ไปพระธาตุโพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ลาวเราก็ไปมาละหลายหม้องแล้วเนาะ บัดนี้เราก็จะมาทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน อ่า เชื้อสายเขมรแหน่บัดทีนี้แม่นบ่ อ่าได้มาทางเขมรบัดนี้
แม่น
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ลาวแถวลาวเราก็ไปมาหลายหม้องเนาะ มา อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สาม เราก็จะได้เดินทางฟ้าวกลับ เพราะเราจะมีไปอีกหลายหม้อง เราจะได้กลับไปฮอดเรือนก็ได้ไปเบิ่งเขาต้มเกลือตอนแลงพอดี
ตอนนี้จักโมงละ
ตอนนี้บ่ายสาม
ทันบ่
ทัน ป่ะ เราจะได้เดินทางลง แม่นแล้ว
อยู่เลยอยู่เลย มันแห้งเลย เพื่อเป็นเลย
อ่าสาธุ
ไป
อ่ะ
เขียน ธูปเทียน นี่นะ
พามาเบิ่งต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนอยู่ลาวเขาเอิ้นไม้หยังเกาะ อืมนี่ล่ะนะต้นตะเคียน สาธุสาธุ
ต้องเริ่มต้นจากต้นก่อน
เด้อ มาเฮาเบิ่งนะกราบไหว้เด้อนางตะเคียน สาธุเด้อ หลานได้สมปรารถนาเด้อให้ได้เฮ็ดงานเรือ ซับพายเด้อแม่ตะเคียนเด้อลูกหลานจะได้มาถวาย ชุดงามๆให้เด้อแม่ตะเคียนเด้อลูกหลานจะได้มาขอถวาย ชุดงามๆให้ชุดหนึ่งขอให้ลูกหลานได้เฮ็ดงานเรือซับพายให้ได้ให้เอิ้นโตเร็วๆภายในเดือนสองเดือนนี้ด้วยเถิดแม่ตะเคียนเอ้ย อ่าเด้อคุณแม่ตะเคียนเอ้ย
เดียวแบบซองเลยบ่
แม่ตะเคียนเอ้ยวันนี้เฮียนนางลูกหลานก็บ่ฮู้ว่าอยู่ลาวเอาเอาหยังมาเฮ็ดย้านถูกไม้ตะเคียนลูกหลานก็มาขอ ขมาเด้อ ให้ลูกหลานเฮียนหลานเฮ็ดไปแล้วขอให้อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็คนที่เข้ามาเบิ่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภตลอดทั้งปีนี้ด้วยเถิด หั่งแตนเด้เนี่ย แตนเด้เนี่ย ไปอยู่ใกล้บ่ได้เด้ย้านถูกตอด
มันบ่แม่น
นี่แตน
นี่
หั่งแตน
มันเสีย
อืมเห็นว่าน่ะเต็มเลย
มันห่างแล้ว
โอเค ยืนเบิ่งนาง ใส่คน นาง มา
นี่ยังอยู่บ่นี่
อ๋อยังอยู่อ๋อนี่ยังอยู่ เราก็จะเดินทางกลับ โอ้ไก่ใหญ่แฮง ไป เราก็จะเดินทางไป ช่องสงำ เดินทางต่อ ไปช่องสงำ ถ่ายรูป
อยู่นี่ท่าได้บ่
อ๋ออยู่นี่ละ เอางี้เราเดี๋ยวไปเอารถก่อน
เอออยู่นี่